ผักกูดจ้า เอาเด็ดขึ้นมาย่าง ข่อยมีเหมิดสุผักแม่พี่น้องข่อยก็เลยบ่ได้ไปใส่ ยากน้ำคนยากน้ำงาน ไปทั่วนั่นล่ะ ไปออมใส่กันเลยสมปูสมปุ้ยเลยเฮา มีหมดทุกผักจ้าอยู่บ้าน มีแต่ว่าสิกินผักอย่างเท่านั้นแหละ นี่
ต้องไปป่าสามคุดมาปลูก
ฮะ
ต้องไปป่าสามคุดมาปลูก
บ่ได้ไปป่ามีซื้อแนว จักหน้อยก็อันฟันจักหน้อยก็อีหยังก็ล่ะ อัน ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาป่า
สิปลูกอยู่ติ
เต็มอยู่ นี่หน้าบ้านมื้อนั้น ปลูกไว้แห้ง